ต่อไปยายก็สิปอกกระเทียมพี่น้อง กระเทียมที่ปลูกไว้ เป็นกระจุกกระจุก จะสิปอกกระเทียมเจียว หนังหมูก็ต้มไว้แล้ว เดี๋ยวสิเอามาเฮ็ดกระเทียมเจียวพี่น้อง ซุมหัวน้อยๆนี่ก็เอามาไว้ถ้ากิน หัวใหญ่ๆก็เอาไว้ถ้าทำพันธุ์ <laughs> กระเทียม <laughs> ยายก็สิแกะ แกะออกเป็นหัวกะล่อนกะแล่นวางไว้เขียง บัดนั้นก็สิทุบเอา ทุบแล้วก็สิจั่งสิใส่ครกตำ ทุกอย่างเฮ็ดกินเอาเองพี่น้องจ๋า ไปซื้อกินร้อยสองร้อยก็บ่อิ่ม ห่างๆยายก็สิเฮ็ดเที่ยหนึ่ง แกะคลอนแคลน เพิ่นดินปลูกดินถมใหม่เด้ เพิ่นก็เลยหัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ปีหน้าคือสิไคอยู่ดอก ยายว่าสิปลูกหลายกว่านี้อยู่ คนถามซื้อหลายหลาย กระเทียมน้อย บางหัวก็คือกระเทียมโทนล่ะพี่น้อง ปอกออกเกลี้ยงคลอนคลอนดีดี เราไปซื้อสำเร็จมามันก็บ่แซ่บดอก มันบ่หอมบ่อั่นแซ่บคือจั่งกะเราเฮ็ดเองนะ เขาซื้อมาจักว่าเป็นจั่งใด เราซื้อมา นี่คล้ายๆคือกระเทียมโทนพี่น้อง ปอกเกลี้ยงคลอนออกโลด ยายก็สิเฮ็ดหลายๆเพราะว่าหลานใส่แต่ละเที่ยเบิด เที่ยละครึ่ง ยายกำลังเคี่ยว ตุ๋นหมูอยู่ ตุ๋นเนื้อหมู ตุ๋นกระดูก คนล่อน <laughs> ปอกไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋า เฮาเฮ็ดกินเองบ่ต้องรีบร้อน <laughs> มื้อนี้เอาแต่เช้าเลย ทุกครั้งยายสิเฮ็ดแต่ตอนตะเว็นบ่าย แล้วข้าวเย็นไปเลย แต่ว่ามื้อนี้ ตาก็เรียกร้องหลานก็เรียกร้องก็เลยเอาตอนเช้าเลย มันก็เบื่อเนาะเบื่ออันนั้นอันนี้เบื่อกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดแต่กับเฮ็ดแต่กับข้าวหลายก็เบื่อหั้นล่ะ มันก็สิยากจักหน่อย เราก็สิมาแกะมาแงะอยู่นี่ล่ะ
เอาตังค์มาถ้าจะซื้อไอ้นั่นน่ะ
เออเออเออ ซื้อลูกชิ้นกันพี่น้อง เอามาเอามาเอา ซื้อลูกชิ้นก่อน เอามาเอา ให้ตาเพิ่นไปซื้อลูกชิ้นเพิ่นก็บ่มีลูกชิ้นก็คือทรงสิบ่คือก๋วยเตี๋ยวดอก เออ บ่ได้ไปตลาด ไปอยู่บ่ได้คิดพ้อซื้อมาแล้ว เราเรียก มักยี่ห้อใดเราก็ซื้ออันนี้ เขาเอามาขาย อยู่ร้านค้าจักเอายี่ห้อหยังก็บ่รู้แต่ก็พอใช้ได้อยู่ ก็กินไปล่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ่มีลูกชิ้นมันก็บ่คือเนาะ ยายก็สิเฮ็ดแบบบ้านบ้านยายนี่ล่ะแต่ว่าก็มีเสริม เสริมที่เราซื้อมาอยู่เครื่องมันน่ะ เครื่องก๋วยเตี๋ยวน่ะ ยายก็มาปรุงเสริมเอา ยายก็สิเอาเกลือใส่แหน่ ซอส ภูเขาใส่แหน่ ผงชูรส คนอร์รสดีไปซั้นแหล้ว ผงชูรส เอาลงไป ใบเตยเข้าไป
ตะกร้าเนี่ยเอาไว้ให้ยายเหมียว จะไปโนนสูง
แล้วก็น้ำตาลทรายกรวด กระเทียมดองปรุง
สุกเนี่ย
ใส่เครื่องน้ำใสลงไปเติมเอาจักหน่อย เอานี่ ข้อยกำลังถ่ายคลิปอยู่เอานี่เงินไป ขนแต่บักม่วงสุกมาให้กันกิน เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องปอกกระเทียมกันเด้อจ้า